อะไรอะหน้ากากโซโล
หน้ากากโซโล เฮ้ยแกมึงโดนละ
เอิ่ม
นี่เป็นนักเรียน high school อ่ะกิ้งไปก่อนพ่อสอนไว้ กิ้งไว้ก่อน
แปปเปิล เดอะแปปเปิล
หรอ
Your Name ใช่ หลับตาค้างชื่อคุณ
สวัสดีครับเตอร์ครับ วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าให้แต่งตัวมาเป็นการ์ตูนอนิเมะที่เราชอบ
สวัสดีครับเบนเอง
วันนี้ทิศใส่เสื้ออะไรมา
Your Name
อืม
มีตัวเดียว
สวัสดีครับ ผมคือกัปตันลูฟี่แห่งโจรสลัดหมวกฟาง
แต่หมวกอ่ะ คือเอาเชือกมาผูกนี่ก็คือแบบไปทุ่งลาเวนเดอร์ได้เลยนะ
สวัสดีจ้า ชื่อ
พยายามคิดชื่อตัวละครอย่างเงี้ยเหรอ
มิสเตอร์ทูบอย
เป็นนินจาจอมคาถาตุ๊ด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 
ใช่เหรอวะ
私は江戸川コナンです
ฉันชื่อมูซาชิ
ใช่เหรอวะ
นี่ไง
แกหลง
เนียส
แกหลง challenge เปล่า อันนี้เขาไม่ได้เล่นเขา
พี่
เขาไม่เล่นดิสนีย์นะ
ดูผมดีๆสามม้วนมา
อ๋อเหรอไม่ไม่นึกว่ามันแอเรียลแอเรียลก็ได้
สวัสดีจ้า
ค่ะนั่นคือนักสู้สาวน้อยผู้น่ารักผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรมเซระดี
และฉันสาวน้อยแสนซนคน มหัศจรรย์เซเลอร์อีฟตัวแทนแห่งตู้ซ่อนหมีจะลองทำแกเอง
ไอ้เต้า
กูปวดหัว แป้งแป้งพี่ขอพาราหน่อย
นี่เรามาทำอะไรกันนะ วันนี้วันเด็กเหรอ
วันนี้วันเด็ก เรื่องแรกที่พาเข้าสู่วงการอนิเมะ
โดเรมอนแหละ
โดราเอมอน
เซเลอร์มูนพวกเนี้ยโปเกมอนดิจิมอน
โดเรมีนับป่ะไม่นับ
นับนับ
เออ
ดูโดเรมีเหรอคือมึงเริ่มเข้าวงการด้วยแม่มดน้อยโดเรมีเหรอ
ความจริงอ่ะก็ตอนเด็กก็ต้องดูช่องเก้าแล้วบางทีตื่นขึ้นมาก็เป็นแม่มดน้อยโดเรมี
คือมันผ่านดราก้อนบอลอะไรไปแล้ว
เออ
ดูแค่เรื่องโดราเอมอน
แล้ววันนี้โคเป็นใครโดเรมอนหรือเซเลอร์มูน
เซเลอร์ไจแอน
อุ้ยอันนี้มาวินมาเลยดีกว่าค่ะ สองพี่น้องพร้อมแล้วจ้า
สำหรับ challenge วันนี้ก็คือเราจะมาเฟ้นหาสาวกอนิเมะในทีมงานตู้ซ่อนหมีกัน กติกาก็คือว่าเดี๋ยวจะมีภาพขึ้นบนจอสไลด์ให้ หลักๆจะเป็นตัวละครมาจากอนิเมะเรื่องนั้นๆ เราให้ทายมีเวลาให้ สิบ วินาทีต่อหนึ่งภาพ ยึดคำตอบสุดท้าย
เดี๋ยวดึงเชงไปก่อน เหลือสักเก้าวิค่อย
สิบวิด้วย
มันน่าคุ้นน่ะ
อันนี้คือเรื่องอะไรอ่ะต้องมาเป็นแนวแบบนี้อ่ะไม่รู้อะไรก็ตอบเซเลอร์มูนไปก่อน
แมว
อันนั้นอะจี้แมวจี้
ดราก้อนบอลแน่นอนลายเส้นแบบนี้ถึงไม่รู้ก็น่าจะเป็นดราก้อนบอล
จี้แมวจี้
ลายเส้นแบบนี้ถึงไม่รู้ก็น่าจะเป็นดราก้อนบอล
ตอบเรื่องจี้
จี้อะไรอ่ะ
จี้แมวจี้มี
ดราก้อนบอล
มีดราก้อนบอลไง
ดราก้อนบอลแซด
บลีชปะทำไมยากจังเลยอะพี่วันนี้ไม่รู้ตัวละครอ่ะ
มีอันนี้ที่ไม่รู้ว่าคนผมส้มมากอะไร
จากจะสี่ไม่ได้แสน
อันนี้ยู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 ตอบว่ายูยูได้ไหมยูยู
ชื่อเรื่องชื่อเรื่อง
คนเก่งฟ้าประทานใช่ป่าวะใช่ใช่ดิ
เอ้ยอันนี้ไม่รู้อ่ะขอเดามันเดเก่าอ่ะน่าจะเป็นคนเก่งฟ้าประทานไม่รู้เดา
อันนี้คนเก่งฟ้าประทานอ่ะยูยูฮาคุโช
อันนี้ยูยูฮาคุโซะเอ่อคนเก่งฟ้าประทานอ่ะ
อืม
สแลมดังไงลายเส้นเหมือนเลย
ใช่เปล่า
ไม่ใช่หรอกสแลมดังมาเลยเอาไปแล้ว
โอ้ยซึบาสะเหรอซึบาสะ
ชื่อเรื่อง
ซึบาสะสิงนักเตะอะไรสักอย่างอ่ะ
ชื่อเรื่อง
ต้องชื่อเรื่องถูกด้วยเหรอ
โคนันตอนโต
ไอเนี้ยทีมทีมหมูป่า
สิบสามหมูป่าคาดามี่
เออชื่ออะไรวะเนี่ยจำชื่อชื่อไม่ได้อ่ะยายบ่าวไม่ใช่
ชื่อภาษาไม่ใช่เหรอ
ชื่อเต็มเต็ม
ชื่อภาษาไม่รู้ชื่อเต็มอ่ะ
กัปตันซึบาสะ
กัปตันซึบาสะ
อันนี้ขอตอบซิตี้ฮันเตอร์ไปก่อนแล้วกันๆอ๋อเฮียซึบาสะโอ้
ดูดีๆดูดี
เฮ้ยทำอาหารแดจังกึม
โคนัน
โคนันไม่มีคนทำอาหารแดจังกึมแดจังกึม
วันพีซอ่ะไม่ใช่โหโคตรเจ๋งอ่ะ
เอ่อยอดคุ้มแดนมังกรทำอาหาร
เชฟป้อม
ง่ายไปเปล่าพี่ต้อ
ๆง่ายอยู่แล้วเหรอ
นารุโตะ
นารูโตะอะไรอะนารูโตะ
ที่มันกินสัตว์ที่มีมังกรกระจกที่มันกินอ่ะ
อินุยาชะพอจำได้เด็กหัวแหลมตัวเล็กแล้วก็ล่าสัตว์อินุยาชะ
อ๋อ ฮันเตอร์เอฮันเตอร์
ฮันเตอร์ฮันเตอร์เนี้ย
นี่ฮันเตอร์ฮันเตอร์
อ๋ออุ้ยก่อนไอ้ห่าเอ้ยกูจะลืมชื่อชิบหายแล้วลืมชื่อว่ะชิบหายแล้ว
ไปข้อต่อไปก่อนมึง move on ก่อน
ตัวนี้ผมไม่รู้จัก
อะไรวะชินจังเหรอชินจังตอนโต
ตอนโตเข้ามา
บ๊ายบายจ้าชินจังตอนโต
อันนี้คือ คือ
นี่สติ๊กเกอร์พี่ปุ่นนะอีที่มันกวนตีนกวนตีนนะอืมเบบี้บอสทารกน้อย
ไอเนี่ยตอบชื่อภาษาไทยได้ปะครอบครัวตัวฮอ
เฮ้ยอันนี้สติกเกอร์ลายชอบใช้ครอบครัวตัวฮอ
โปเกมอนสเตอร์
อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไร
แฮมทาโร่แฮมทาโร่
อุ้ยอันนี้แฮมทาโร่ไออีฟไออีฟ
อะไร อะไรนะ
อีฟทาโร่ป่ะ
เออทาโร่ทาโร่
แฮมทาโร่ฉันชอบมาก
อะไรนารูโตะแปลงร่างมาเหรอ มีใบไม้ด้วยแฮมทาโร่
อยากไปวิ่งกับแฮมทาโร่เลยเนี่ย
ของอร่อยที่สุดก็คือไฮเซโนะ
แฮมทาโร่ใช่ป่ะมันชื่อเรื่องนี้เลยป่ะแฮมทาโร่
ดราก้อนบอลแซ่
ใช่หรอ อุ้ยแต่กล้ามเหมือนลายเส้นใช่อ่ะ เออดากอนดากอนบอลดากอนบอล
เฮ้ยอันนี้คุ้นมาก อันนี้คุ้นมากไทเกอร์เอ็กไทเกอร์
หมัดเทพเจ้าดาวเหนือเหรอ ไม่รู้อ่ะล่ำล่ำเสือ
นี่นะหน้ากากหน้ากากหน้ากากมีหาหน้ากาก
แหกตา มึงแหกตาดู
หน้ากากเสือ
เคยดูเปล่า
เคยดูมั้งพี่นานแล้วอ่ะ เก่ามาก
เคยเห็นพ่อพูดอยู่
หน้ากากเสือเรื่องนี้ดูตั้งแต่เด็ก
ดากอนบอลเหมือนกันอันเนี้ย
ไม่ใช่
ใช่อันนี้ดากอนบอล
ยิมค่ะ
อุ้ยทำไมอันนี้เหมือนโคนันเลยอ่ะ แต่ผมยาวเหรอ
ถึงตัวจะเป็นเด็กผมเป็นผู้ใหญ่อันนี้โคนัน
ทำไมแม่งเหมือนโมริโคโกโร่อะ <laughs> ไม่รู้อ่ะโคนันไปไม่รู้
โมริโคโกโร่ครับยอดนักสืบจิ๋วโคนันเนี่ย
โมริโคโกโร่
อันนี้รันมาของพ่อ
ไม่ใช่โมริเหรอ
ไม่ใช่
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ตกลงคือเรื่อง
รันมา
โคนันเหรอโคนันยอดนักสืบไม่ใช่เหรอ รันมา
ไม่ทัน
รันมา
นี่เป็นนักเรียน high school อ่ะกิ้งไปก่อนพ่อสอนไว้
โด
กิ้งไว้ก่อน
เดอะแอปเปิลเดอะแอปเปิล
หรอ
อันนี้ จี ที โอ ป่ะ ไม่ดูด้วย แต่ว่าพี่พี่ดู
จี ที โอ
จี ที โอ Great Teacher Onizuka
อุ้ยชอบ อันนี้ผมเอง อันนี้คือ จี ที เอ นะครับผม อันนี้ จี ที โอ เออ
อ่า จี ที โอ คุณครูปัญหายาก
นี่ที่เล่นโกะอะเรื่องอะไรวะโกะแล้วกัน
โกะเฉยๆโกะ
เล่นโกะเหรอแต่เล่นโกะชื่อเรื่องอะไร
โกะเพลงประกอบเพราะนะเว้ย
ไม่รู้อ่ะ
เพลงแบบนักร้องไทยร้องด้วยนะ
เบเบลดเหรอ
เดอะสตังสตังสตัง
อันนี้โกะกูเดินออกเลยแล้วกัน
ชื่อเรื่องอะไรคิดดี
อัจฉริยะโกะไอ้ห่า
เอ่อโกะเซียนโกะฮาฮาคิรุไม่ชื่ออะไรวะเซียนโกะ
ฮิคารุเซียนโกะ
เซนโกะฮิคารุเซนโกะ อันนี้ก็โคนันไง
ดูดีๆเป็นตัวไหนเนี่ยโคนัน
จนคิดไง
ใครอะหน้ากากโซโล
หน้ากากโซโล แม่มึงโดนละ
เอิ่ม
นี่ก็โคนันเหมือนกันเอ้ยหรือเซเลอร์มูนวะเซเลอร์มูน
เซเลอร์มูน
เซเลอร์มูนเซเลอร์มูนถือดอกกุหลาบเป็นพระเอกโอ้โหตัวเอง cover เป็นเซเลอร์มูนจริง
เออเซเลอร์มูน
ตัวนี้ชื่ออะไร
เออวะชื่ออะไรวะหน้ากากทักซิโด
ชื่อเรื่อง
เซเลอร์มูน
ไม่ทัน
เอ้เซเลอร์มูนอันเนี้ยต้องตอบได้ทุกคนอยู่แล้วป่ะ
เขาชื่ออะไร
หน้ากากทักซิโด
เรื่องชื่อ
โอ๊ยโอ๊ยไปแล้วเหรอ เซเลอร์มูน
อันนี้เรื่องอะไร
อันนี้ Death Note ป่ะเอ้า
อันนี้โคนันโอ้ยกูเกลียดมากเลย ฮิคารุ
อันนี้เรื่องอะไร
อันนี้โคนันโอ้ยทำไมแต่ละเรื่องกูไอ้นะ
กินทามะ
ไม่ใช่กินทามาที่ไหนละตัวดำ
โคนัน
ใช่เปล่า
ใช่ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
โคนันโคนัน
อันนี้โคนันแล้วของจริง
โคนัน
เหมือนเบนอยู่นะ ทรงผมแม่งได้ ทรงผมแม่งได้
Detective โคนัน
เอาตรงๆว่าติวมาเยอะมากแต่จำไม่ได้
แล้วอันนี้คือใครดราก้อนบอล
อะไรอะ Street Fighter เหรอ
เอ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเอ้ยอันเนี้ยอันเนี้ย Attack ปะ
อีวานเกเลียนไม่ใช่
ดังนะดังนะ
ไม่รู้
อันนี้บากินั่น
ดูมันเหนื่อยเนอะ
หมดกัน
บากิมั้งไม่ใช่ ไม่รู้ว่าบากิไปก่อน
อันนี้โอ้โหอันนี้ก็ชอบคันมะบากิ
ไม่รู้ไม่เคยดูแต่กำกามน่าจะบากิ
สโนไวท์
สตีฟจ็อบ
เออเป็นไปได้
เออสโนไวท์
ตอบว่า
Death Note
Death Note
สโนไวท์เปล่า
ดูจากลายเส้นแล้วน่าจะเป็น Death Note
เออ Death Note ไง
อันนี้ Death Note
สโนไวท์
ใช่หรอ Death Note
Death Note Death Note Death Note
เด็กคิซึงิหรอใช่ไหมโนบิตะโดเรมอนโอ้ยแต่มันมีความแบบเหมือนจะใช่อะตอบไปก่อนโดเรมอน
ใช่เปล่า
อันนี้เดคิซึงิครับเรื่องโดเรมอน
ใช่หรอ
เออมันไม่เหมือนเลยวะ
อันนี้โดเรมอน
ใช่เปล่า
มอนมอนมอนโดเรมีมีมีไม่รู้ชิซุกะชิซุกะ
ตกลงเรื่อง
ชนะโดเรมอนโดเรมอน
อันนี้โดเรมอนไง
โคโนสุเกะใช่ปะวะ โดเรมอนโดราเอมอน
โดเรมอนโดราเอมอน ตอนแรกจะแต่งเป็นโนบิตะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อโคโคมิรุ
เหมือนเกมเลย
เสื้อที่อีเบนใส่อ่ะ
อีเบนใส่เสื้ออะไรอ่ะ Sword Art เหรอ
เสื้อแบนวันนี้อ่ะเสื้อแบนวันนี้สกาย
สกายเคเตอร์
Your Name
ถ้ามึงตอบเรื่องนี้ผิดนะ
Your Name ไป Your Name ไปที่ข้อต่อไปเลย Your Name
ขอฮะไม่ใช่จะตอบ Call Me by Your Name Your Name
Your Name ใช่ หลับตาค้างชื่อคุณ ไม่รู้ไม่รู้ อะไรอ่ะ
นี่ไม่รู้ว่าการ์ตูนตาหวานเนาะ
แอเรียล
แน่นอน
เรื่องนี้ก็ไม่รู้จัก
โปเนียวเหรอ อันนี้เป็นแบบ movie แล้วป่ะพี่
โปเนียวโปเนียวโปเนียวอันนี้ชอบมาก
อุ้ยนี่ชอบโปเนียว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 
โปเนียวไงโปเนียวโปเนียวสกาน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 าโก ใช้เป็นเพลงปลุกด้วย
อันเนี้ยการ์ตูนตัวเล็กอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นการ์ตูนลายเส้นมันมันอ่อม
อันนี้อะไรอ่ะลายเส้นแบบนี้ไม่เคยดูอ่ะ
ไม่เคยดูอ่ะลายเส้นแบบนี้ด้วยประเด็น
อันนี้คืออะไร มารุโกะ ไม่ใช่อ่ะ
จีวีเหมือนกันน่ะครอบครัวอะไรวะ เรื่องนี้ไม่ได้ดูอ่ะเก่ามากอะไรวะที่มันเป็นครอบครัว
เอ้ยชื่ออะไรวะไซโต้ไซตามะอะไรไม่รู้หน้าตาดูเป็นชื่อไซโต้
ในครอบครัวยามาดะ ชิซุกะจัง
อันนี้
โดเรมอนโดเรมอน
ฮะนี่ก็โดเรมอนอีกเหรอ
อันนี้โดเรมอน
โดเรมอนไป ชิซุกะตอนโต
อันนี้คือแม่โนบิตะโดเรมอนไง
โดราเอมอน
โดราเอมอนอันนี้โดราเอมอนมีเรื่องเดียว
ไอ้นี่ป่ะนินจาฮัตโตริ
ปาแมน
ใช่เปล่า
ใช่เพราะว่าคนวาดคนเดียวกับโดเรมอนปาแมน
เฮ้ยคุณมากฉายช่องเก้าด้วยบี
อ๋อยูกิเหรอมันการยูกิป่ะแต่ว่าไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ เหนื่อยแล้วนะ
เอ่อยูกิ
ชื่อเรื่อง
ก็ยูกิ
การ์ดยูกิอ่ะ ชื่อเรื่องอะไรวะยูกิแป้งไม่ติดคะแนนให้ยูกิเลยเหรอ
การ์ดยูกิ
ชื่อเรื่องอะไร
ยูกิยูกิอะไรสักอย่างยูกิโอ
ยูกิโอ
ยูกิโอ โอยูกิโอ
พอพอได้ที่มึงมาเต็มเลยนะ
ยูกิโอ Duel Monsters ชอบมากอาเทม
ชื่อเรื่องอะไรนะ
ยูกิโอ Duel Monsters
เซมามูนก็ไม่ให้ยูกิก็ไม่ให้อ่ะเอาไปแล้ว
ขอตอบว่านารูโตะครับ เป็นหมาที่อยู่กับอากามารุ
อะไรอะน้องเป็นใครอะน้องเป็นชิบะ ชิบะไม่รู้
หุยหมาตัวนี้ชื่ออะไรนะวิลลี่
อีห่า อันนั้นปลา
ดาวเมเชียนหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หมาป่าแบล็ค ดาวไม่ใช่หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เจ้าขาวชิโร่
อันนี้ชื่อว่าซิลเวอร์
เขี้ยวเงินครับไม่เคยดูแต่เคยเห็นเป็นหนังสือการ์ตูนอะ
เปโก้เปโก้ซาริโอ อะไรวะโปเกมอนโปเกมอน
อันนี้โปเกมอนโอ้ยอันนี้โปเกมอน
โปเกมอน
มีอะไรอ่ะ
ตัวนี้ไม่โปเกมอนโปเกมอนทาเคชิจับจำได้
ตามใจแม่ค่ะ
โอเคเลิศ
โปเกมอนแน่นอนโกดักโปเกมอนเกมยังเล่นอยู่เลยทุกวันนี้
นี่โปเกมอนครับ
นี่ตัวอะไรรู้จักปะ
จำชื่อไทยไม่ได้แต่ในเกมมันคือพวกไซดักอะ
น่าเหมือนพี่อีจัง
ไม่ใช่ลูลูป่ะลูลูลาล่า
เฮ้ยอันนี้เคยเห็นนะแต่ไม่รู้ชื่อเรื่องอ่ะใช่ไอโซอิเตอร์อะไรปะ
มารุโกะ
ทรงผมใกล้เคียง
หน้าตาแบบนี้วันพีซเปล่าวันพีซ
วันพีซไปก่อนไม่รู้เดา
เฮ้ยอันนี้คุ้น เป็นคุณชายวันพีซ
กูรู้สึกเสียดายมากๆเลยนี่อะไรวะกัตเบลเหรอไม่ใช่ อ๋อวันพีซ เกือบแล้วกู
อ่าเฮ้ยเคยอ่านอ่ะจำชื่อเรื่องไม่ได้
เอออีกาเรียกฉันว่าอีกา
มั่นใจ
มั่นใจ
โรงเรียนลูกผู้ชาย
ใช่เปล่า
ใช่
ไอ้นี่ป้า
จอมันบู
โกคูดอป่ะโกคูดอ
ผมผมคนนั้นน่ะผมคนนั้นน่ะ
คุโรมาตี้
คุโรมาตี้ครับโรงเรียนคนบวม
โคมาตี้เออแล้วไม่คิดว่าจะเอาโคมาตี้มาด้วย
ชื่ออะไรวะอันเนี้ยกังฟูแพนด้าไหมพี่กล้ามใหญ่
ชินทามะ
ไม่ใช่
อันนี้เทพเจ้าหมัดดาวเหนือป่าวะใช่แหละหมัดดาวเหนือไว้ก่อน
เคนชิโร่หมัดเทพเจ้าดาวเหนือ
ลิทหมัดดาวเหนือ
เอ่อลิทหมัดดาวเหนือ จำได้แบบต่อยแล้ว
หมัดเทพเจ้าดาวเหนือ
เอ่อหมัดเทพเจ้าดาวเหนือเคนชิโร่ป่าวะ ใช่ป่าวะ
หยุดหยุดอย่าเพิ่งพูด ฉายช่องเก้า อยากร้องไห้อ่ะ
เคยดูที่มันแปลงร่างเป็นสิงโตตัวใหญ่ได้ ชื่ออะไรวะ
เฮ้ยตัวนี้ เออเออ เซเลอร์มูน
เฮ้ยชอบซากุระ
ชื่อเรื่อง
ซากุระ ซากุระซากุระอะไรอ่ะ
ชื่อไทยก็ได้
ซากุระชื่อไทยไม่รู้
The Chap เอาอย่า The Chapter ซากุระ The Chap
เอ่อซากุระ
ชื่อเรื่อง
Card Captor ซากุระใช่ไหม Captor บอกว่าการใช่ Card Captor ซากุระใช่
นี่ไง Cardcaptor ซากุระที่บอก
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ชัวร์อันนี้ชัวร์ ชอบ
การ์ดแคปเตอร์ซากุระ ชอบมาก การ์ดแคปเตอร์ซากุระ
ไปอยู่กับไอ้เติร์กได้เติร์กชอบมาก
ชินจังไงบัวจัง
ใช่หรอไม่ใช่มารุโกะหรอ
ชินจัง
ชินจัง
ว้าชอบชอบการ์ตูนเรื่องนี้ที่สุดเลยเครยอนชินจัง
เกือบแล้ว
มาเต็มมาเต็ม
ชินจังจำแก่ง
มารุโกะบ้าง
โบจังไงเขาเป็นโบจัง
ตกลงตกลงเรื่องอะไร
ชินจังจำแก่ง
ชินจัง
ตัวนี้ชื่ออะไร
เคยอนชินจังอันนี้ชื่อโบเคยอนชินจัง
ชินจังน้องแกน เหมือนบีมากตัวในน้ำมูกไหลอ่ะ
เหมือนอีป้อง
เอ่อมารุโกะไงเอ้ยไม่ใช่ชินจังโบจังชินจัง
อันนี้คือมารุโกะไง
ใช่เบ้า
มารุโกะ
แม่มดน้อยโดเรโดเรมอนไอยโดเรมีแม่มดน้อยโดเรมี
แม่มดน้อยโดเรมีใครถูกเปิดเผยจะเป็นลูกออส
อืม
แม่มดน้อยโดเรมี
แม่มดน้อยโดเรมี นี่ชอบเป็นคนผมสีม่วงเลยจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ
แม่มดน้อยโดแม่มดน้อยโดเรมี
แม่มดน้อยโดเรมี ไม่ได้ดูนะแต่จำได้
อันนี้ ใหม่อันนี้ใหม่
เออแม่มดน้อยโดเรมี เออมาลักตักตักมาลักตักตัก โดเรมีโดเรมีอาซันลา
นี่ แม่มดน้อยโดเรมี เอ้ยแล้วกูตอบไม่ได้นะมึง
เรื่องแรกที่เข้าวงการ หมดแล้ว
ง่ายนะถือว่ามีความง่ายอยู่ดูการ์ตูนเยอะอ่ะถ้าคนที่ดูการ์ตูนเยอะได้อยู่
อีบางตัวคือโผล่มาแบบคือเรื่องอะไรอ่ะแบบไม่รู้จักเลย
คือชื่อแม่งแบบยากมากๆอ่ะคือบางเรื่องแบบกูจำได้แค่ยูยู
เห็นมีชินจังอะไร
ชินจังมีแต่มึงไปตอบมารุโกะไง
เอาจริงๆนะบีพี่ว่าบีอ่ะปล่อยผมสวยกว่าเอ็นดูน้องสาวมากอะตื่นมาทำผมตั้งแต่ตีหนึ่งอ่ะอันนี้คือไม่ใช่วิกนะคะเลี้ยงผมให้ยาว
ผมให้ยาวเราก็ไปทำสีมา
ถูกต้อง
เพื่อคอนเทนต์นี้เลย
ถูกต้อง
ช่วยช่วยจับให้มันลงมาปิดตะข่ายหน่อย
มันเปิดนานจังอ่ะ
นั่นตั้งแต่แรก
อุ้ยแรง ฮาอยู่ไร
พี่ว่าไม่เหมือนโรเซ่พี่ว่าเหมือนพี่โป่งหินเหล็กไฟ
Even now.